แต่ข้างหน้าก็สวยนะ
ช่องเหมือนช่องลมอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูไหม
ข้างหน้าก็สวยอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลานธรรมป่ะ
งานทำครับ
ครับผมไป
อันนี้ก็จะเป็นสะพานใช่ป่ะ อลังการเนาะเตียว
อลังการ
บางคำก็แบบเขาก็มาปูพวกแผ่นหินนะ
เดี๋ยวค่อยๆเดินนะครับ
ไม่ได้เดิน
ระวังด้วยติวลงข้างล่างด้วย
กวาง ล้มด้วย
มันฉายไปดูฝั่งนู้นหนึ่ง
หน้าพ่อดูค้อนดิ
สวยไหม โอ้
ค้อนโคตรใหญ่
สวยครับ
สวยไหมเนี่ย
สวยครับ
รอบๆดิปุ๊บ ปุ๊บรอบๆรอบๆอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้เป็นที่เทศเห็นไหมเนี่ยที่เทศลานธรรม
อันนี้เหรอครับ
ที่เทศธรรมาสลานธรรม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ที่วัดภูม่านฟ้า
ครับผมกรชัยกับ น้องนิวตันครับแล้วก็น้องติวเตอร์ครับเป็น
นิวตันฮะ
เป็นหน้ากล้อง
ช่างกล้อง <laughs> สลับกันกับพี่ตั้น
สลับกัน
รับพ่อด้วย
ที่แล้วมาทำอะไรอ่ะ
ที่ไปแล้วเรามาดูนี่ทางเรียงคดของ
ระเบียงโคดเหรอ
ข้างในจะมีมหาปราสาท
แล้วก็ แบบทำไม
มหาปราสาท
พ่อเหตุผลที่เขาต้องสร้างแบบสามชั้นชั้นแรกคือการแบบ ไม่ให้ศัตรูเข้ามาแบบยืนระยะเวลา
มันไม่ใช่เมืองโลกมันเป็นเกี่ยวกับ
ถ้าเป็นเมืองก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ
วัด ความหมายเป็นยังไงเราก็ต้องไปศึกษาดูว่าเป็นยังไงนะ
อืม
ครับ
สามหมายถึงสะใจมาก
เนี่ยแล้วรู้ป่าว่าวัสดุนี้คืออะไรน้องติว
หิน
หินอะไรลูก
นี่อะไร
หินจ่าย
หินทรายถูกต้อง
หินทราย กว่าจะตัดแต่ละชิ้นมันยากอ่ะ
หินทรายในเวลาเขาไปแต่งเป็นหินทรายก็มีนะตอน
เออ
นั้นเราเคยไปแต่งแล้วก็เราใช้หินกาบใช่ไหม
เนี่ยมัน หินทรายมันแบบถ้ามันไม่มีถ้าใครไม่มีความรู้ก็แบบจะตัดไม่ค่อยได้
มันจะหยาบ
มันจะมีความร้อนด้วยไงการตัดแต่ละทีอ่ะเขาต้องใช้น้ำผ่าน
โอ้เนี่ยเห็นไหมตัดเป็นวงเนี่ย
น่ะ จะมีเครื่องตัดเฉพาะอะบางที่ก็จะใช้
โอ้แล้วตั้งได้ตรงเป็นฉากมากเลยเนาะ
เออ
เห็นไหมติว
ตรงเป๊ะ เห็นที่เขาเจาะรูไว้ติวอะข้างบนอ่ะ น่ะเขาจะมีรอยเจาะรู
อันนี้รูปอะไรติวจำได้ไหมมาอะไร นั่นเรียกว่าอะไรมาอะไรเมื่อกี้ที่
มาอะไรอะ
พระเขาบอก มาหวด
เออรูป
มาหวดใช่ไหมครับ
มาหวด
มาหวดทำยากนะเพราะว่ามันหนักด้วย
ใช้วิธีการโดยการกลึง
กลึง
กลึง แต่ข้างหน้าก็สวยนะ
เป็นช่องเหมือนช่องลมอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูไหม
ข้างหน้าก็สวยนะ
อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรลานธรรมป่ะ
งานทำครับ
ครับผมไป
อันนี้ก็จะเป็นสะพานใช่ป่ะ อลังการเนาะเตียว
อลังการ
บางคำก็แบบเขาก็มาปูพวกแผ่นหินนะ
เดี๋ยวค่อยๆเดินนะครับ
ไม่ได้เดิน
ระวังด้วยติวลงข้างล่างด้วย
กวาง ล้มด้วย
มันฉายไปดูฝั่งนู้นหนึ่ง
หน้าพ่อดูค้อนดิ
สวยไหม โอ้
ค้อนโคตรใหญ่
สวยครับ
สวยไหมเนี่ย
สวยครับ
รอบๆดิปุ๊บ ปุ๊บรอบๆรอบๆอย่างเงี้ยปุ๊ ตรงนี้เป็นที่เทศเห็นไหมเนี่ยที่เทศลานธรรม
อันนี้เหรอครับ
เออที่เทศธรรมาสลานธรรม โอเคมาเดินนี้ เนี่ยเขาจะปูหินนะนี่ตัด
คล้ายๆกระเบื้องพ่อ เพราะว่าเพื่อลดระยะเวลาในการก่อสร้างอะ ลมเย็นเนาะลานธรรมอ่ะพ่อ
ครับผม
ลมเย็นเลย
เนี่ย หินเนี่ยจะมาปูเป็นเหมือนกระเบื้องเห็นไหม
มันเหมือนกระเบื้องไหมครับ
ถ้าจะให้มันบางทุกชิ้นมันต้องมีการวาง
อันนี้แผ่นละกี่เซนครับเนี่ย ทำเองหรือว่าตัดเองหรือว่าเขาตัดมาให้
เขาตัดมาจากโรงตัดจ้ะ
โอ้
ลมตัดเลย
ลงตัดอยู่นู่น เห็นไหมเขาจะทำเป็น
เนี่ยตัดยากเลย
เห็นครับ
ขั้นแรกต้องไปหาเหมืองเหมืองก็จะแบบเป็นเหมืองที่เขาเอามาเฉพาะเลยวะ
เป็นปูน
พ่อปกติไอ้พวกหินทรายอะจะมีแหล่งเฉพาะวะ
เนี่ย ใช่
เขาต้องมาตัดปุ๊บแล้วก็ ชีด
อืม
ขุดอะบางที่ก็จะใช้รถแมคโครใช่ปะ
ครับ
แมคโครที่เป็นสว่านนะพ่อ
อันนี้แห้งยังครับเนี่ยเดินได้ไหมครับ อ๋อ
เหยียบได้แล้ว
ใช้ปูนใช่ไหมครับ ปูนเป็นปูนกาวหรือปูนธรรมดา ปูนซีเมนต์เนาะ
บางชิ้นก็กว่าจะตัดได้ก็นาน
โอ้
ต้องสังเกตแล้วก็มาวัดขนาดอีก บางส่วนก็ไอเนี่ย
ก็มีขัดอีกไหมครับพี่ จบแล้ว
โอ้
นู่นหนักเคนนะติ้วนุ่นเคน
พ่อ พ่อก่อน
เกณฑ์
อันนี้เขาน่าจะไปแบบทำเป็นคล้ายๆกระเบื้องปูพื้นอ่ะ
ใหญ่
เออ เหมือนกระเบื้อง
อันนี้เราแค่เห็นแบบพื้นที่เหมือนเราทำบ้านเนี่ยพ่อ
ครับ
มันก็พอเข้าใจได้ ตรงนี้เขาน่าจะปลูกดอกบัวนะ เนี่ยเว้นไว้ปลูกดอกบัวครับ แล้วก็เลี้ยงปลา
เป็นร่องระบายน้ำ
มันได้หลายอย่าง
โอ้สูงมาก นี่เป็น
ที่บรรจุสาร
พระธาตุ ของพระเกศาธาตุแดงฟิว
ไม่ได้อยากได้เป็นแบบนั้นหรอกครับถ้าดู
อืม
คล้ายๆเล่น Minecraft เลยอ่ะ
อืม
เล่น Minecraft อ่ะ
โอ้สวยมากเลยเนี่ย
น่ะเขาจะว่าเขาจะทำที่กลางก่อนแล้วต่อไปก็เอามาปรับนิดปรับหน่อยแล้วก็มาตัดตัดตัด
เดี๋ยวปูนจากพื้นปูนก็จะเป็นพื้นอื่นใช่ไหมต่อไปอ่ะ
อ่า
โอ
เดี๋ยวต้รงนี้เขาก็น่าจะเปลี่ยนใหม่หมดเลย ให้มัน
เห็นอันนี้ด้านหน้าที่เราเคยไปดูที่พ่อพาไปดู
ใช่
เป็นประตูด้านหน้า
ตรงนั้นน่ะอลังการมากเลยอะพ่อที่เขายกรถเกรนกัน
โอ้สวนใช่ไหม
คล้ายๆ คล้ายๆทางเข้าอ่ะเหมือนทางเข้าหลักอ่ะ
ทางดาวอยาก
ครับ
เออ ใช่เกียว
นู่นเขากำลังแกะสลักเห็นไหมอยู่มองไกลๆเห็นไหม
<coughs> เห็นครับ
โอ้
เขาต้องมีสมาธิอะถ้าไม่มีสมาธิก็แกะสลักไม่ค่อยตรงเป๊ะ
อืม
สมาธิต้องมีเหมือน แบบเราตั้งใจทำการบ้านพอมีคนมารบกวนก็จะผิดไปหลายข้อเลย
เดี๋ยวระวังร่องนะลูก เดินดูด้วย
ดูอยู่แล้วครับ
โว้ พ่อ พ่อก่อน
ครับ
ทำไมเขาต้องตัดหินให้เป็นวงกลมด้วย วงกลมมันคล้ายๆไอ้นะ ครึ่งวงกลมอ่ะพ่อโอ้
เดี๋ยวเราลงตรงนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ
คิวลงแม่ให้พ่อจับให้ไหมกล้องอ่ะ
ลงไป
แต่ไม่ไหนครับ
โอเคไป
เดี๋ยวนึกต่อลองก่อน
ค่อยๆลง
ตามกฎเดิมถ้าเขาไม่ได้แกะสลัก แล้วก็เดินเต็มขั้นได้
อืม โอเคนี่
ถ้าแกะสลักก็ต้องเดินตรงกลาง
ข้างหน้าเป็นซุ้มประตูเหมือน พระปรางสามยอดเนาะ อืม ค่อยๆลงนะครับ ลองเลื่อน
โว้
นี่ครับเหมือนพระปรางสามยอดนะครับ
โคตรใหญ่อ่ะ
ก้อนใหญ่เนาะ อืม เดี๋ยวเราไปตรง พระเกศาธาตุต่อ
ปกติเวลาโบราณสถานจะมีการตกแต่งขั้นบันได
ครับ
เวลาเราเหยียบต้องเหยียบตรงกลางถ้าไม่เหยียบตรงกลางอ่ะมันจะทำให้ศิลปะ
มันจะบิ่นใช่ไหมลูกมันจะสึกใช่ไหม
มันแบบ เหมือนดินเหนียวอ่ะ
อืม
ดินเหนียวพอแบบไปทำอะไรมันมากมันก็จะยุบยุบยุบ
อืม
หินก็เหมือนกันถ้าทำบ่อยประมาณ พันกว่าครั้งอ่ะ
อืม
มันก็จะโฉ
อาจจะสึก อ่า
มุมเนี้ยมุมฮิตเลยพ่อ
อืม
มุมฮิตเลย
เหรอ
<laughs> มุมฮิตเลยมีคนที่ไหนไม่รู้ว่าถ่ายอ่ะฮิตเลย
โอเคนี่ เดี๋ยวเราเดินไปตรงไหนดีนะลื่นไหมเนี่ย นี่เป็นพระเกศาธาตุเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปดูพระเกศาธาตุกันเนาะไป
ก็
พระเจดีย์
ก็ปิดคลิปก่อนปะ เพื่อ
อันนี้ปิดคลิปตรงนี้ก่อน
โอเคนะ
เดี๋ยวคลิปหน้าไปพาชม
คลิปหน้าจะไปไหนก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมเพราะว่าพวกเรา หลายคนก็จะมาอัปเดตกันนะครับ
โอเค ครับ
สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊าย
บ๊ายบ
ผม
บาย
าย
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมเราจะไปทำอะไรหรือว่าที่ไหนก็กดติดตามไว้นะครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ